นับหนึ่งอยู่ที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะนับสองและนับครั้งสุดท้ายล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นค่ะที่หนึ่งเก้าเก้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสามารถดูตามสถิติได้นะคะว่ายังถูกอยู่นะคะล้านแปดค่ะเอ่อล้านแปดและล้านแปดหนึ่งล้านแปดสองค่ะที่หนึ่งสองเก้าค่ะล้านแปดแสนสองหมื่นนับหนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นนับสองแพงไม่แพงไม่ต้องฟังจากปากนะคะดูตามหน้าจอได้คือไม่ให้อีกเท่าไหร่คะ ล้านแปดห้าค่ะล้านแปดแสนห้าหมื่นค่ะนับหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นนับสองค่ะมีใครจะสู้หนึ่งหนึ่งศูนย์ไหมคะหนึ่งเก้าเก้าเป็นล้านแปดแสนหกหมื่นนับหนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นนับสองค่ะเขาไม่ถอยเลยเช่นกันหนึ่งเก้าเก้าด้านนั้นหนึ่งสองเก้าเป็นล้านแปดเจ็ดล้านแปดแปดค่ะล้านแปดเก้านะคะที่หนึ่งสองเก้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นนับหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นและล้านเก้าค่ะล้านเก้าหนึ่งค่ะที่หนึ่งสองเก้าล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นนับหนึ่งนับสองค่ะหนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นค่ะหนึ่งเก้าเก้าล้านเก้าแสนสองหมื่นนับหนึ่งนับสองค่ะและล้านเก้าแสนสองหมื่นนับสองไปแล้วค่ะต่อไหมคะด้านหลังว่ายังไงดีเอ่ยตัดสินใจดีๆหนึ่งสองเก้าเป็นล้านเก้าแสนสามหมื่นหนึ่งสองเก้านับหนึ่งค่ะนับสองต่างคนต่างโทรแล้วนะคะพี่ว่ายังไงดีเอ่ยเสียค่าโทรศัพท์แล้วค่ะถ้าสัญญาณไม่ชัดเดี๋ยวเอาของคุณแบมไปได้โทรฟรีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะพี่ล้านเก้าแสนสามหมื่นนับหนึ่งนับสองล้านเก้าแสนสี่ล้านเก้าแสนห้าค่ะหนึ่งเก้าเก้าค่ะล้านเก้าแสนห้านับหนึ่งนับสองนี่คือช่วงวินาทีที่คนรวยเขาสู้กันนะคะพี่ยังไงอดใจรอสักครู่นะคะล้านเก้าแสนห้าหมื่นนับหนึ่งนับสองค่ะล้านเก้าแสนห้าหมื่นอยู่ที่หมายเลขหนึ่ง เก้าเก้านับครั้งสุดท้ายค่ะหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเก้าท่านต่อไหมคะ เราจะขายให้กับหมายเลขหนึ่งเก้าเก้านะคะต้องตัดสินใจดีๆแล้วไปแล้วคือไปเลยนะคะพี่นั่งรอมานานแล้วเสียค่าโทรศัพท์แล้วด้วยขายค่ะนับครั้งที่ สามค่ะยินดีด้วยปรบมือให้กับสุภาพบุรุษด้านหน้าสักนิด